สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวลาวก็สิมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหรือว่าสิมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะการโอนเงิน โอนเงินจากไทยมาหาลาวเสียค่าเท่าใดเนาะมื้อนี้ก็หัวข้อสคริปต์เฮาก็คือโอนเงินจากธนาคารไทยไปสู่ธนาคารใดจั่งมาได้อยู่ลาวเนาะพี่น้อง คือมื้อนี้ก็สาวลาวก็สิมาเว้าให้พี่น้องได้รับฟังเนาะว่าโอนเงินก็จากไทยก็โอนเข้าบัญชีไทยนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าบางทีก็พี่น้องที่ว่าโอนมาผู้เขาเจ้ามีบัญชีไทยเนาะคือเขาเจ้าสิมาเปิดรับแบบว่ารับเงินฝากแบบโอนมาโอนมาก็คล้ายๆสิอยู่มะลิหมากหั้นแหละเนาะพี่น้องคือรับโอนสินเชื่อแบบรับโอนต่างๆหั้นนะเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นก็รับโอนมาจากไทยซื่อๆเนาะทางทางลาวเรานี่ก็คือมีแต่รับแต่ว่าเพราะว่าพี่น้องสะหวันนะเขตเรานั่นคือไปทำงานการทำงานอยู่กรุงเทพหรือว่ากรุงไทยนั่นก็หลายหน้ามากตาเนาะก็คือเกือบสิคิดว่าทุกๆเมืองพู้นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งก็คือการทำมาหากินอยู่บ้านเราก็คือมีแต่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องอาชีพหลักเราก็คือมีแต่เฮ็ดนาอยู่อยู่บ้านเรานี่ก็ยามแล้งนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะก็คือถ้ามีอาชีพเสริมก็คือปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่ารับจ้างทั่วไปคือเช่นก่อสร้างบ้านเรือนบ่ถ้าผู้มีอาชีพแบบนี้ก็คือเขาเจ้าก็สิบ่ได้ไปเนาะก็บางคนก็คือบ่ได้มีต้นทุนอิหยังก็คือสิไปอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพเลยเนาะพี่น้องก็คือได้ฝากเงินมาให้พ่อให้แม่เนาะก็คือรับผู้ที่รับโอนก็คือก็มีฐานะแหน่เนาะก็คือแบบว่าหรือว่าผู้มีบัญชีไทยเนาะก็แบบนี้ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องว่าไผสิรับสามารถรับโอนได้บางบางเทื่อก็มันก็สิบ่ได้มีผู้เดียวได้โอนน่ะเนาะพี่น้องมันก็สิเป็นขงเขตบริเวณที่ว่าเออบ้านหั้นบ้านนี้ที่เชื่อใจกันได้เนาะพี่น้องก็คือเพิ่นก็โอนมาเนาะโอนมาเสียค่าเท่าใดบ่เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจึงเว้ากันทีหลังตัวนี้แต่ว่าเพิ่นโอนมานี่บางจักมื้อได้เนาะจักมื้อได้ที่ แต่ก็มันก็สิเป็นกรณีเนาะพี่น้องว่าถามว่าจักมื้อจึงได้ บางทีก็ถ้าผู้เพิ่นมีเงินทุนสำรองไว้แล้ว คือเฮาสิโอนมาบัญชีนั้นบัญชีนั้นเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นสามารถเอาให้ได้เลยเมื่อเห็นสลิปเงินหรือว่าเงินเฮาที่เด้งเข้าไปบัญชีแล้วเนาะเพิ่นก็สามารถเอาให้ภายในมื้อหั้นเวลานั้นได้เลยเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าบัญชีใดที่ว่าเพิ่นบ่ได้มีเงินสำรองไว้เพิ่นก็สิเลื่อนเลื่อนไปจักมื้อสองมื้อประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็คือเป็นความอันนี้ก็คือบ้านสาวลาวนี่ก็สาวลาวก็ที่ไปทำงานอยู่ไทยก็สาวลาวก็สิผากมาแบบนี้แหละพี่น้องกันถือเป็นหยังคือบ่เปิดบัญชีไทยเองก็ได้เปิดอยู่พี่น้อง สาวลาวก็ได้เปิดเนาะแต่ว่าเฮาก็ไปมาก็ยากเนาะพี่น้องเฮาแบบว่าคือแบบเปิดก็คือตอนไปทำงานเนาะพี่น้องก็คือได้ได้ใช้แบบเป็นเงินเก็บซื่อๆเนาะแบบหั้นคือเฮาเงินเดือนเฮาออกแล้วเฮาก็เก็บไว้แบบอยู่ในบัญชีแต่เฮาบ่สามารถห้ามโอนได้เพราะว่าเฮาบ่มีเงินสำรองเนาะพี่น้องอันนี้ก็แต่ถามว่าถ้าว่าสาวลาวด่านเปิดแล้วสาวลาวก็สิไปเอาเองเนาะคือเฮาก็สิข้ามสนุมานไปเลยเนาะพี่น้องคือมื้อตลาดเฮาก็สิไปเลาะซื้อของแล้วก็ไปเอาเงินที่เฮาเก็บไว้เนาะหรือว่าถ้าผู้ใดโอนมาสาวลาวก็สิเดินทางไปเอาแบบนั้นเฮาก็สิบ่ได้เสียค่าบ่ได้เสียค่าฝากแต่เฮาก็เสียค่าน้ำมันและเฮาก็เสียค่าเรือและเฮาก็เสียค่ากดเนาะ <laughs> พี่น้องเอาสุดท้ายก็ก็พึ่งน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละเนาะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็มีการแลกเปลี่ยนกันทั้งนั้นหั้นแหละเนาะพี่น้องคือมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะมาให้เป็นให้เป็นการกุศลหรือว่าสมทบทุนก่อหอแจกเนาะเขาไปสมทบทุนอยู่หอแจกเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่แต่เพิ่นก็ตอนช่วงนั้นสาวลาวลงไปถ่ายอืมเขาเจ้าขนขนดินขนดินเขาท้องท้องท้องอิหยังล่ะท้องศาลาหั้นนะเนาะพี่น้องเขาเจ้าฮ้องว่าอิหยังล่ะที่ขนดินเข้าไปในโถงมันน่ะเนาะพี่น้องเพิ่นก็ช่วยอยู่ห้ารถเนาะพี่น้องในมื้อนี้สาวลาวก็สิได้ไปเอาเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ที่เหลือที่เหลือจากเพิ่นโอนมาเนาะที่เหลือเพิ่นก็ให้สาวลาวไปซื้อไก่ซื้อเป็ดโจรเนาะ <laughs> ซื้อเป็ดโจรสองโตเพิ่นว่าเพื่อสิเอามาให้สาวลาวเลี้ยงเนาะแล้วก็ให้สาวลาวเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นเห็นคอกสาวลาว เฮ็ดใหญ่ <laughs> เพิ่นก็เลยแบบว่า เออ เพราะว่าในมื้อหั้นสาวลาวไลฟ์สดเนาะ เพิ่นก็เลยมีน้ำใจให้สาวลาวสองโต เพิ่นว่าไปซื้อเอาโตโจนๆเด้อ เพิ่นว่ามันจั่งบ่ตาย เพิ่นว่า โดยขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ขอให้บุญค้ำนำสู่อ้ายหลายๆเนาะ ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่โชคดีมีชัย ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ดังที่สร้างวัดสร้างวาเนาะพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้เดี๋ยวสาวลาวสิพาพี่น้องไปเอาก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจึงมาพบกันอีกเทื่อ สาวลาวที่เว้าออกไปนั่นก็คือค่าโอนเนาะ โอนแต่ไทยมาหาลาวเนาะพี่น้อง ก็คือใช้ใช้ธนาคารไทยคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าโอนมาลาวนั่นคือเพิ่นฝาก คือเพิ่นเปิด บ่แม่นฝาก <laughs> คือเพิ่นเปิดบัญชีอยู่ไทยเนาะ แต่เพิ่นก็คือเพิ่นมีแบบว่าเพิ่นเข้าถึงแบบว่าคือคือสิโอนมามาลาวโดยตรงน่ะ คือเราต้องมีใบรับรองทางแพทย์ แล้วก็การทำการทำงานของเราเนาะ คือสิฝากโอนต่างธนาคารหรือว่าต่างประเทศนั่นเข้ามานั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าส่วนส่วนมากที่เพิ่นโอนเข้ามานี่ก็คือเพิ่นมีบัญชีเพิ่นมีบัญชีไทยก็จริงเนาะ แล้วคนที่ทำงาน คนที่ทำงานอยู่ไทยนั่นเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีไทยเนาะ แต่เพิ่นก็ไปเอาอยู่ธนาคารลาว เพราะว่าเพิ่นอยู่มีสองคนเนาะ เพิ่นสิประสานงานกันแบบนี้ คือมีสองคน คือคนหนึ่งนั่นคือเพิ่นโอนเงินเงินที่พี่น้องโอนเข้ามานั่น คือเพิ่นสิเอาไปเอาไปเข้าธนาคาร แล้วก็โอนมาผ่านธนาคาร โอนข้ามประเทศนำมา แต่ก่อนสิโอนนั่นก็มีใบรับรอง ใบแรงงาน ใบอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ก่อนสิมาถึงขั้นจุดจุดนั้นเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือกระบวนการของเพิ่นเฮ็ดเนาะอันนี้ แต่ว่าค่าส่งค่าส่งเนาะ หรือว่าค่าค่าเสียค่าเสียการที่ว่าไปเอาไปเอาอะ เขาเพิ่นคิดร้อยร้อยละสามบาท ร้อยละสามบาท แล้วก็พันหนึ่งก็สามสิบบาทเนาะ คันหมื่นหนึ่งก็สามร้อยเนาะพี่น้อง คือร้อยต่อสามบาท พันหนึ่งต่อสามสิบบาท แล้วก็หนึ่งหมื่นต่อสามร้อยบาทเนาะพี่น้อง คือโอนโอนที่ว่าสาวลาวไปเอาเนาะ เพราะว่าสาวลาวสิถ้าเฮ็ดบุญทำทานนี่สาวลาวก็สิให้เพิ่นโอนเข้ามาตรงแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เพิ่นหักเอาในหั้นเลย เพราะว่าหนึ่งนี่เงินหนึ่งพันบาทนี่เพิ่นสิหักเอาอยู่สามสิบบาทเด้อพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นสิโอนเอาแบบเพิ่นสิหักเอาแบบนี้ประจำบ่ว่าของไผก็อย่าเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่กี้แต่กี้นั่นกันร้อยละซาวบ่แม่น <laughs> พันต่อซาวพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นขึ้นมาได้ สองสาม ปีแล้วเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าที่สาวลาวช่วงที่สาวลาวผากนั่นก็คือช่วงสาวลาวทำงานอยู่อยู่กรุงเทพนั่นคือสาวลาวใช้บริการแบบนี้เนาะก็คือผากมา หมื่นหนึ่งต่อสองร้อยแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็ขยับขึ้นมาเทื่อละ สองร้อยห้าสิบบ้านนี้เพิ่นก็มา หมื่นหนึ่งก็สามร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวสิใช้บริการประจำประจำเนาะคือใช้บริการการหับโอนแต่ไทยมาหาลาวนี่ก็คือคือความหมายก็คือบัญชีไทยหั่นแหละเนาะพี่น้องบัญชีไทยเพิ่นไปเปิดบัญชีไทยแต่ก่อนเพิ่นสิไปเปิดก็คือมีบัตรแรงงานมีอิหยังครบตามที่เพิ่นต้องการหั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือมีใบแรงงานมีใบแพทย์มีใบอิหยังทุกอย่างที่ว่าเพิ่นในข้อกฎหมายเพิ่นมีในบัญญัติเมียนเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วก็สิ่งที่สาวลาวไปโอนไปโอนไปโอนก็คือไปโอนเข้าบัญชีนั้นๆแต่บัญชีนั้นๆเพิ่นก็มีคือมีคนอยู่อยู่ไทยแล้วก็อยู่ลาวเนาะแล้วก็ผู้อยู่ไทยนั่นเพิ่นก็สิโอนมาเพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้นั้นเพิ่นสิข้ามไปประเทศไทยบ่ได้เนาะพี่น้องคือคนอยู่ไทยนั่นเพิ่นก็สิประสานงานกันเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ต้องต้องมีสองคนเนาะพี่น้องเพื่อจะทำงานสะดวกเนาะคือผู้อยู่ไทยเพิ่นก็โอนมาผ่านธนาคารลาวผู้อยู่ลาวก็คือไปเอาอยู่ธนาคารลาวเนาะจึงมาเพราะว่าก่อนเพิ่นสิว่าเฮ็ดแบบนี้ก็คือเฮาข้ามไทยบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ปกติแล้วก็ถ้ามีพี่น้องโอนเข้าเลยก็เพิ่นก็สิบ่ได้ยากเนาะเพิ่นก็สิไปเอาอยู่ไทยเลยแบบนี้เพิ่นก็สิไปกดเอาเงินอยู่ไทยเลยมาให้ก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องการโอนเงินแต่ไทยมาหาลาวก็สิมีหลายๆได้พี่น้องบ่แม่นเฉพาะแต่บ่อนแต่อยู่หมู่บ้านอื่นนั่นชาวลาวอาจสิบ่ฮู้ว่าร้อยละเท่าใดหรือว่าพันละเท่าใดหรือว่าหมื่นละเท่าใดแต่บ้านชาวลาวคือบ้านนามุงนี่คือพันต่อสามสิบบาทเนาะพี่น้องคือพันต่อสามสิบบาทอันนี้ก็คือการโอนเงินแต่ไทยหาลาวเนาะพี่น้องก็เป็นข้อคิดหรือว่า ความรู้อีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้องที่สาวลาวมานำเสนอก็คือการโอนเงินแต่ไทยมาหาลาวเนาะพี่น้อง กะ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องถ้าอยากให้สาวลาวเฮ็ดคลิปใดเกี่ยวกับ สิ่งใดหรือว่าเกี่ยวกับเงินอีกก็แนะนำมาได้เนาะเพื่อสาวลาวสิ ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมต่อหรือว่าถ้าบ่ดีบ่งามหม่องใดก็เชิญคอมเมนต์และติชมได้เนาะพี่น้องเพื่อสาวลาวสิได้เฮ็ดคลิปดีๆและก็คอยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะก็ขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนสาวลาวทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนขอให้มีแต่โชค มันเงินมันคำเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากแล้วบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้าอยากให้สาวลาวเฮ็ดคลิปแบบใดแนวสไตล์ใดก็เม่นมาได้เนาะบ๊ายบาย